สวัสดีครับวันนี้จะพาพี่ๆนะครับเพื่อนๆมาชม ต้นพันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะครับ สำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3ก็เป็น ไผ่ อีกชนิดหนึ่งนะครับที่กินหน่อสดได้นะครับ อันนี้หน่อเขาจะมีรสชาติหวานมันนะครับไม่ขมนะครับ แล้วก็ ปลอดสารนะครับ สำหรับหน่อไผ่ชนิดนี้นะครับไม่มี สาร นะครับ ไม่มีสารไซยาไนด์นะครับ คนที่เป็นเบาหวานความดันนะครับเป็นโรคเกาต์นะครับก็สามารถทานได้นะครับไม่ต้องห่วงเลย นะครับได้มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ติดต่อทางสวนเข้ามาอยากได้ต้นพันธุ์นะครับไปลงปลูกนะครับ ซึ่งคุณพี่ท่านนี้นะครับได้เป็นFC นะครับได้ทำการ ซื้อนะครับไผ่ไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยด่างนะครับก็ได้ทำการ ติดต่อนะครับกับทางสวนนะครับเป็น จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ ความสูงนะครับจะอยู่ที่80นะครับ80เซนนะครับถึง100นะครับแล้วส่วนปลายก็จะมี เลย100เซนไปบ้างนะครับก็ จุดนี้นะครับทางสวนจะนะครับจุดนี้ทางสวนก็จะ ไม่ตัดยอดนะครับไม่ตัดยอดให้ แล้วส่งให้กับ พี่ๆนะครับทางสวนก็จะ งอส่วนปลายนะครับ ตอนบรรจุจัดส่งนะครับงอส่วนปลายลงนะครับ ก็ จะส่งผลให้ทำให้ บางกิ่งนะครับบางยอดก็ สามารถที่ช้ำได้นะครับแล้วก็หักได้นะครับตัวนี้ ทางพี่ๆเพื่อนๆนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ก็ถ้ามีรอยช้ำหรือหักนะครับก็สามารถตัด ปลายออกได้เลยนะครับ ตัวนี้คือ ฟอร์มรากแข็งแรงแล้วนะครับฟอร์มรากนะครับทะลุถุง ทุกถุงเลยนะครับ เราดูที่ฟอร์มรากนะครับแข็งแรงแล้ว นะครับ ก็ถึงมือพี่ๆแล้วก็พักไว้นะครับนำ ต้นพันธุ์พักไว้ประมาณ 4-5 วันนะครับ โดยที่ เอาไว้ในร่มนะครับ ไว้ในร่มแล้วก็รดน้ำ นะครับ พอเขาฟื้นตัวดีแล้วก็ ลงปลูกได้เลยนะครับ ต้นพันธุ์ค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ อาจจะจัดส่งให้กับคุณพี่ที่ถนนนิมิตรใหม่นะครับ เขตสามวาตะวันออกเขตคลองสามวาแขวงคลองสามวานะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ทะลุถุง ลากทะลุถุง สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์ นะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนภัทรสกลนคร นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข 0910515839 แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย ทางสวนก็มี ต้นพันธุ์นะครับ แข็งแรงฟอร์มสวยๆนะครับ ฟอร์มรากสมบูรณ์นะครับ พอที่จะมีแบ่ง ให้กับพี่ๆเพื่อนๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนได้นะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสาร นะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะครับ เพื่อนๆสามารถกดไปติดตาม นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับ แล้วก็ เพื่อไม่พลาดความเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารทางสวนได้อัปเดตนะครับ เพื่อนๆพี่ๆสามารถ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ด้านบนขวามือได้เลยนะครับ